มาดูกันฮะสีทองผมจะข้ามได้หรือไม่ได้ความเร็วตก300ฮะ ดูครับ เฮ้ยอ้าวโห หากัน <laughs> บ่ได้ดอก โอ้ เอาล่ะครับสวัสดีวัยรุ่นชเวดากรทุกคนให้ยินดีต้อนรับสู่ช่อง FeelingRock191 ในเกม BeamNG.drive ครับผมวันนี้ฮะนี่ครับ G63 ครับทุกคนด่านหลุมผมไม่ได้มาเล่นนานมากนะฮะวันนี้มีรถอัปเดตใหม่นะฮะผมจะเอารถที่อัปเดตเข้ามาใหม่วันนี้ฮะวิ่งผ่าหลุมยักษ์นะฮะมาดูกันนะครับว่ารถคันไหนนะฮะจะวิ่งผ่าหลุมยักษ์ได้บ้างนะฮะด้วยความเร็วสูงเลยฮะรอบนี้จะไม่มีเบรกนะผมบอกเลยรอบนี้ปีศักราชใหม่นะฮะใช้รถคันใหม่หมดนะฮะมาดูฮะว่ารถคันใหม่ที่มีนี่คันไหนวิ่งผ่านได้บ้างฮะเริ่มจาก G63 ก่อนเลยฮะ G คาร์ของเราฮะ ถ้าวิ่งไม่ผ่านบอกเลยว่าข้างล่างมีเซอร์ไพรส์อีกนะฮะดูฮะความเร็ว180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โห ปัง หน้าจูบเต็มๆฮะโอ้โห โอ้โห ลงไปข้างล่างจะสปินไลท์ลาวอีกฮะโอ้โหตบหมุนนะโอ้โหสภาพเครื่องยนต์หลุดอีกฮะ โอ้โห ภาพทะลุเลยฮะมาดูภาพมุมนี้ฮะ เละนะฮะนี่คือสภาพของรถที่ไม่สามารถขับผ่านไปได้ฮะ ยับนะฮะ ชิลาชิลาบูมลาชีบาลีบูมลาชิลาชิลาบูมลาใส่เพลงเองเลยฮะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ฮะต้องใส่ต้องร้องเท่านั้นนะใส่เองไม่ได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์ถามหา ชิลาบูมลา <laughs> เราที่ขอเป็น GTR 34 นะฮะมาเลยฮะจาก The Fast and Furious นะฮะมาดูกันนะ 3 R34 นี้จะขับข้ามหลุมยักษ์ได้หรือไม่พร้อมแล้วต้องให้มันไล่จับผมนะฮะ ไปครับ ไปฮะโอ้โหไล่จับผมไงแม่งแซงผมไปละ โอ้ยคันสีแดงเอาเรื่องมากอ่ะ โอ้แม่งนำผมอีกผมเอาเฮ้ยทำไมมันแรงกว่าผมวะหรือนี่ผมตั้งปุ่มแข็งไว้ไม่ได้ปุ่มจับฮะ ช่างมันฮะ โอ้เฮ้ยพี่สีแดง เฮ้ย พี่แกเอาจริงอะนะ ดูฮะแกจะผ่านไม่ผ่าน เฮ้ยผ่านเฉยสภาพอาจจะไม่สวยอะแต่ผ่าน โอ้ ดูคันนี้ฮะ แป้งผ่าน ไม่ผ่าน <laughs> บูละอุ้ย สีน้ำเงินโดนตบครับด้วยสปินไร้ลาว เอาเรื่องฮะ โอ้โหสองคันนี้ขับรอดมาได้นะฮะแต่สภาพอาจจะ เครื่องยนต์ยังใช้ได้ฮะแต่สภาพรถอาจจะไม่เหมือนเดิมนะฮะ โอ้โห R34 ผ่านฉลุยฮะนี่โดนตบเป็นปุ๋ยเลยฮะ ถ้าอาจจะบักๆหน่อยนะ ไปฮะรอบนี้ฮะรถโรลส์รอยของเรานะฮะนี่รถหรูดูแพงฮะซื้อแล้วแถมร่ม รถคันนี้ไม่ธรรมดานะฮะราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับผมไปฮะรอบนี้ตำรวจไปด้วยฮะพี่ตำรวจครับเปิดก่อนนะฮะ พี่ตำรวจเราเปิดเส้นทางให้ก่อนนะเราจะใส่แบบเต็มแม็กเต็มหน่วยเลยฮะ ว่านี่พี่ตำรวจเปิดทางให้ด้วยพี่ตำรวจถอยไปฮะพอดีว่าโรลส์รอยผมมันแรงฮะ รุ่นใหม่ผมมีไฮบริดด้วยฮะโอ้โหเร็วมาก เฮ้ยความเร็ว200กว่าครับไอ้228ไม่รอดครับโอ้โหพี่ตำรวจก็ไม่รอด โอ้โหโรลส์รอยปลิวขึ้นที่สูงเลยฮะ อีกคันหนึ่งฮะรอดไหมคันนี้เอ้าโหพี่ตำรวจคันนี้ยิงแล้วใหญ่ฮะลงไปให้กังหันตบเล่นนะ โอ้โหภาพอย่างสวย โรลส์รอย ลอยไม่ขึ้นแล้วตอนนี้สภาพโอ้มีคนผู้โดยสารข้างในอาการเป็นยังไงครับเนี่ย โอ้โห ปลอดภัยดีนะเนี่ย <laughs> หมุนแขนติดหลังคาแล้วอะหมุนเป็นสปินไลท์ลาวเลย โอ้โหเราสลอยสภาพโอ้โหรอบนี้ฮะเป็นรอบของ Porsche 911 ครับโอ้โหอันนี้แต่งสวยไว้แข่งโดยเฉพาะเลยฮะ เสียง GT3 นะฮะนี่ครับคันสีนี้ฮะนิยมใช้กันมากนะครับสวยนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยดูข้างในฮะทางมา Porsche นะฮะขับ Porsche นะมันฟินฟินฟินนะฮะ911 ครับสวยมากนะครับเอาละฮะอีกคันหนึ่งก็นี่ครับเปิดประทุนนะครับอันนี้แบบว่าแจ๋วๆกันเลยฮะเดี๋ยวผมขอขับคันสีฟ้าแล้วกันนะฮะให้ทุกคันซิ่งให้เต็มที่ฮะมาดูกันฮะรอบนี้ทุกคนคิดว่า Porsche คันไหนจะขับผ่านไปได้บ้างฮะ โอ้เสียงอย่างเพราะ อุ้ยคันสีเหลืองมันแรงกว่าว่ะ เอาเว้ย มีสีเหลืองกันไปก่อนแล้วฮะ โอ้คันเร่งสีเหลืองมันเหมือนแบบลงสนามแข่งอะทุกคน โอ้ โห อันนี้ก็แรงอะ เฮ้ยโอ้โหสีเหลืองยังจูบ โอ้โห เฮ้ย สีไอ้เปิดประทุนเปิดประทุนโอ้โหเปิดประทุนก็ไม่รอดนะ โอ้โห แค่ไม่ตกข้างล่างแค่นั้นเองเอาสีฟ้าที่ผมขับเนี่ย โอ้โหที่เหลือโดนเครื่องตบกระจุยอะโอ้โห ตบยับนะฮะอันนี้ ปั่นแบบไฟไหม้เลยฮะรถ โอ้โหยับ เยินนะ สุดๆดูสิปอร์เช่ทั้งคันเหลือแค่เนี้ยกระแทกหลุมที ภาพโคตรสมจริงนะฮะบอกไว้ก่อนเลยเกมนี้สวยมากนี่ครับผมโอ้โห BMW ฮะซีรีส์7นะครับตัวจี๊ดๆทั้งนั้นสีทองลายสุลต่าน เสียงออกตัวรู้เลยว่าแรงมากนะฮะโอ้โหดูภายในฮะโอ้โห mod ทำออกมาได้สวยไหมฮะเกียร์เกอร์ สมจริงมากๆนะครับผมและนี่ฮะมีตัวยกสูงด้วยฮะโอ้โหแต่เครื่องยนต์แม่ บอกเลยว่าจี๊ดจัดนะฮะแล้วก็ตัวนี้อีกครับผมโอ้โหสีนี้สวยนะฮะสีอะไรเนี่ยสีฟ้าครามเหรอน้ำทะเลเหรอ เอาละฮะพร้อมแล้วครับมาดูครับ BMW คันนี้ตามคนที่ทุกคนคิดว่าจะรอดไหมฮะลองคอมเมนต์มาฮะทุกคนว่าจะข้ามได้ไหมรอบนี้ซีรีส์7ของเราฮะผมก็เครื่องยนต์มันเร็วมากไอ้นี่แม่งเปิดมาแม่งเบี่ยงเลยก่อนเลยนะ สีทองฮะต้องเปิดก่อนเลยฮะ เอาละฮะ เอาเว้ย มาดูกันฮะสีทองผมจะข้ามได้หรือไม่ได้ความเร็วตก300ฮะ ดูครับเฮ้ยอ้าวโห หากัน บ่ได้ดอก โอ้ยเสยสวยเลยฮะ ดูสีแดงกันนะฮะไอ้คันนี้อาจจะรอดนะเพราะว่าล้อมันยกสูงฮะแต่ไม่รอดเหมือนกันฮะ โอ้โห คันหนึ่งมาแล้วโอ้โหนี่ความเร็ว196อะ เอ้าโดนเหมือนกันนะครับ โอ้ เอาเว้ย สวยจัดเลยฮะ โอ้โหนี่สีทองกระเด็นมาถึงนี่เลยนะ เอาเรื่องสุดๆครับ โอ้ ยับเมื่อกี้ BM ก็ต้องคู่แข่งอย่างเบนซ์หน่อยนะฮะ Mercedes-Benz S-Class นะฮะโอ้โหภายในสวยเหมือนมากนะครับสวยหรูเหมือนมากเลยนะฮะโอ้โห ตึงสุดๆทำมอดออกมาได้เจ๋งมากครับผม นี่ผมขับคันนี้แล้วกันเอานี้น่าจะบักกระจกนิดนึงฮะแล้วก็สี โอ้โหไปครับเดี๋ยวผมให้ทุกคันขับไปพร้อมๆกันเลย ออกตัวธรรมดามากครับทุกคนผมบอกเลยว่าสู้ BMW ไม่ได้เมื่อกี้ BMW ปื๊ดปื๊ดเครื่องยนต์มันแต่งกว่าเยอะนะอันนี้มันเหมือนแบบ รถที่ขับกันตามท้องถนนนะฮะในประเทศไทยก็หาดูได้อยู่นะมาหาดูไม่ยากนะผมเคยเห็นอยู่แต่ตามกรุงเทพอะแต่มึงจะมาเบียดกูทำไมครับเนี่ยนะให้กูขับยากขึ้นเลยนะ <laughs> โอ้มันขับกักเลนทุกคนไอ้ข้างหน้ามันขับกักเลนไม่ยอมให้ผมไปอะ เรียบร้อยไม่ยอมให้ผมไปก็ตึ้มเว้ยตึ้มเว้ยโอ้ยสีขาวโอ้ยชนกลางอากาศอีก โอ้โห ดูคันนี้ฮะ โอ้โหกระเด็นกว่าไกลกว่าใครเพื่อนเลยฮะ โอ้โหตกน้ำไปเลยฮะ ไฟลุกแหมเกือบลงน้ำไปแล้วไฟอดดับเลยฮะ สวยครับ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โหรอบนี้ฮะเป็นรถเลโก้นะครับโอ้โหนี่สีชมพูสวยฟิ้งฟิ้งฟับนี่คนนี้ก็แกลงนะครับผมจำได้ที่จับตัวผู้ต้องหาลักพาตัวนะฮะไปฮะเดี๋ยวผมขับไอ้คันนี้ดีกว่านะฮะเทอร์โบไป เดี๋ยวรถเลโก้กันฮะรถเลโก้ไหนจะขับรอดบ้างฮะ อันนี้ใช้แบบโคตรมหาในโตเทอร์โบจุกกูนะฮะอันนี้โอ้โห รถขับธรรมดาช้ามากโอ้โห โอ้โห โอ้แล้วรถมันโคตรโยกทุกคน ดูดิสายมากโช้คมึงจะเด้งไปไหนครับเนี่ย โอ้โหไม่กล้าขับแรงเท่าไหร่เลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ยอ๋อสีชมพูแตกแล้วลูกกูจะเหลืออะไร อ้าว โอ้ คุมไม่อยู่จริงครับมันเร็วมากเดี๋ยวตะแผ่นหูกระจายซ่าแบบ โอ้โห ดูไอ้คันนี้ครับ เฮ้ยโอ้ โอ้ยหนักกว่ากูอีก ตบกระจาย เป็นแผ่นเล็กแผ่นน้อยเลยฮะ โอ้โหเหลือแต่ฐานเนี่ย โอ้โหตอนนี้กระจายทั่วท้องฟ้าไปหมดเลยฮะเศษเลโก้ โอ้โหสีชมพูของเรา โอ้ยสวย นี่ฮะบูกติโอ้โหรถ hypercar บอกเลยว่าคันนี้มาดูกันนะ3คันนี้สีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเหลืองคันไหนจะขับรอด จากหลุมยักษ์ได้บ้างฮะไปรับชมพร้อมกัน โอ้โหมันตัดหน้าวะ เดี๋ยวผมขับคู่กับสีน้ำเงินเลยแล้วกันเอาละฮะไม่ตัวตึงตัวตึง ตัวตึงเรื่อง hypercar ครับ โอ้โหปั่นนะเนี่ยปั่นนะเนี่ยทำไปเล่นไป เอาละฮะถึงเวลา ทางวิบากเยอะความเร็ว300อุ้ยขาดครึ่ง โอ้โห ขาดครึ่งเลยนะ โอ้โหภาพสั่นกันเลยเดียวเชียว ดูสีน้ำเงินครับ เป๊กอ้าวขาดครึ่งเหมือนกันนะ สีแดงลงไปข้างล่างโอ้โห โอ้โห ว้าว ปกติขาดครึ่งเลยอะ แรงมาก อู้ยสีแดงโดนตบอยู่ข้างในเนี่ย สีเหลืองเรา เครื่องเหมือนเครื่องยังทำงานอยู่นะแต่จมน้ำไปแล้วอะไรอย่างงี้ น้ำกระเซ็นเลยฮะ โคตรสวย โอเครอบนี้ฮะเป็นของสิ่งนักบิดนะฮะโอ้โหผมต้องปล่อยไปทีละคันนะฮะถ้าปล่อยไปพร้อมกันไม่ได้นะฮะความบรรลัยมันเกิดอ่ะทุกคนนะถ้าผมปล่อยไปพร้อมกันนะอ่ะดูฮะจะเป็นสภาพยังไง ดูนะ <laughs> เละครับเละนะฮะต้องปล่อยไปทีละคันนะนี่คือไทยที่ผมอาจจะไม่ปล่อยพร้อมกันต้องเห็นสภาพแล้วนะฮะ ขอเริ่มต้นที่ยามาฮ่า R6 ก่อนนะฮะมาดูกันฮะ R6 นี้จะสามารถขับผ่านหลุมใหญ่ไปได้หรือไม่ฮะ โอ้ โอ้โห โอ้โยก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  ขับยากฮะขับยากฮะไม่ ต้องประคองดีๆเลยอะประคองนิดพลาดนิดเดียวคือ ล้มเลยนะฮะ ไปฮะ R6 มาเร็ว200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ220ว้าวโอ้ ตัวคนอัดเต็มๆฮะ โอ้โห อัดหนักมากสภาพรถคือแบบนี่มันอัดสะท้อนกลับเลยเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยครับ R6 แตกกันไปฮะ โอ้โห โดนตบยับฮะ ขอขับแบบไม่มีคนนะฮะเพราะว่าถ้ามีคนขับเมื่อไหร่นะฮะมันจะทำให้รถขับไม่ได้ฮะอันนี้น้ำหนักเยอะเกินไปนะขอเป็นมอเตอร์ไซค์เพียวๆดีกว่านะฮะ เมื่อกี้น้ำหนักมีคนแล้วรถมันออกตัวแล้วล้มนะครับ นี่ขับง่ายฮะไม่มีคนอยู่ข้างหลังขับง่ายเลย โอ้โห นี่มอเตอร์ไซค์เพียวๆนะฮะไม่มีคนขับเป็นไงมอเตอร์ไซค์ขับแบบรีโมทนะฮะ <laughs> โลกแห่งอนาคตนะขับมอเตอร์ไซค์ผ่านรีโมทกันแล้ว ดูฮะ โอ้โหไม่รอดฮะ ดิ่งพระสุธาโอ้โห แตกแล้วแต่เครื่องยนต์ฮะ กรอบหลุดหมดเลย โอ้โหลงไปเครื่องปั่นสักหน่อยฮะ เหลือแต่โครงกับเครื่องฮะ โอ้โห มาฮะพ่อหนุ่มมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นนะฮะซูซูกิ ไปฮะอันนี้มีคนขับอยู่แล้วฮะ โอ้โห ต้องค่อยๆนะรถคันนี้ ขับแรงมากไม่ได้ทุกคนน่าจะจำได้นะฮะเพราะถ้าใครติดตามผมจะรู้ว่ารถคันนี้ขับแรงมากแล้วมัน นะจะส่ายอย่างนี้ฮะ ต้องค่อยๆนะความเร็วต้องพอดีนะฮะ รถที่ขับยากมากนะฮะใช้คำนี้เลย โอ้โห นะฮะ โอ้เร็วฮะหลังจากนี้เร็วได้แล้วฮะทางตรงละ ใส่เต็มคาราเบลเฮ้ยปัง <laughs> โอ้ โดนตบไปเลยฮะ โอ้ สภาพ แต่ตัวคนกระเด็นขึ้นมาอยู่บนนี้นะ <laughs> ลงไปแต่รถตัวคนไม่ลงด้วยฮะโอ้โคตรสวยภาพบั๊กกันเป็นแถบอะ เอาละฮะรถนี้ฮะติดโทโบ นะครับทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วแล้วนี่ฮะก็ตัวจี๊ด สายซิ่งวิ่งติดโทโบเหมือนกันฮะเหมือนฉลามเลยนะเอาละฮะเดี๋ยวผมจะขับคันนี้นะฮะรถติดปีกบินได้มาดูกันครับผม โอ้โห ไปแล้วฮะ สองจี๊ดโอ้โหเขาไวมากเขาไวมาก โอ้ผมจะทันไหมเนี่ย ยากว่ะ ตามยากแล้วครับตอนนี้เขาไปกันสองคันแล้วฮะผมต้องคุมคันนี้นะฮะไม่งั้นลำบากครับ โอ้ ไปแล้วฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ้าว คันนี้ อ้าวโห จูบหลุมกันหมดนะโน่น <laughs> โน่นบินอยู่คันเดียวอะ อ้าวหล่อเลยโอ้โห ขึ้นบินตอนไหนวะเนี่ย โอ้โหสวยๆครับทุกคน เป็นไง รอดอยู่คนเดียวอะหลุมก็ทำอะไรเขาไม่ได้ฮะจังหวะนี้แม่เป็นรถที่ต้องบอกเลยว่าความสามารถมาล้นเหลือโอ้โหตีโค้งลงจอดสบายครับผม เอาละฮะใครชอบคลิปอะไรแบบนี้นะจริงแล้วมีอีกหลายคันนะมีอีกหลายคันเลยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะใครยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งฝากกดด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดการรับเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งหน้านะครับผมวันนี้ขอหาที่ landing แป๊บนึงฮะ คนว่าผมจะ landing สวยๆได้ไหม เอาละเดี๋ยวผมจะหาที่ landing สวยๆหน่อยฮะ มันต้องมีที่กว้างๆหน่อยนะ นี่แคบเกินไปแคบเกินไป โอ้ละเดี๋ยวผมลงจอดถนนที่เดิมดีกว่าอ้าวเดี๋ยวจะหาว่าหาที่จอดกว้างๆนะใครๆก็จอดได้เดี๋ยวผมหาที่จอดถนนเลยฮะ เอาแบบว่าถนนที่เขาแบบว่าวิ่งกันอ่ะ จริงจะลงจอดภูเขาก็ได้นะมันง่ายดี แต่ถ้าง่ายเกินไปมันก็แบบไม่ใช่เราใช่ไหมเราต้องหาทำอะไรที่มันยากๆนิดนึงฮะ นี่เจอแล้ว เนี่ยแหละเนี่ยแหละ เนี่ยแหละ เฮ้ย <laughs> ง่ายจริงๆด้วยจอดโอ้โห landing ได้บัดซบมาก <laughs> โอ้โหสภาพรถ เรียบร้อยฮะลงมาคุยกับล่างมะม่วง